สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ซี พี มีดนะครับถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์อันแรกๆที่มนุษย์คิดค้นขึ้นเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันครับไม่ว่าจะใช้ล่าสัตว์นะครับใช้ทำอาหารหรือว่าแม้แต่ใช้เป็นศัสตราวุธครับแต่ว่ามีดที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้นะครับไม่ใช่แค่มีดสวยงามธรรมดาแต่ว่าเป็นมีดที่มาจากภูมิปัญญาโบราณที่ตกทอดมารุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันครับซึ่งมีดนี้นะครับหาดูได้ยากยิ่งครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับลุงเล็กนะครับซึ่งเป็นเจ้าของมีดตองหนึ่งนั่นเองลุงเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากทราบครับว่ามีดของลุงเล็กเนี่ยนะครับมันลักษณะเป็นยังไงครับ
ลักษณะมันก็ทำมีดที่ใช้งานทั่วไปนะแต่เน้นมีดที่ทำแล้วจะใช้งานได้ทั้งหมด
ครับ อ๋ออยากให้ลุงเล็กช่วยเล่าเรื่องราวความเป็นมาของมีดนี้ให้หน่อยครับ
ผมก็ทำมาตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้านะทำมาเนี่ย
โอ้โหตีมาตลอดเลย
ตีมาตลอด
คุณพ่อเขาก็เหมือนกับถ่ายทอดวิชาให้เราใช่ไหมครับ
เขาถ่ายทอดวิชาให้
การตีมีดที่ดีเนี่ยมันมีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ
มันก็เหมือนทุบดินเหนียวอะ
ครับ
ยิ่งทุบนานยิ่งเหนียวเท่านั้น
อ๋อ
เหมือนกัน
ครับผม
ผมก็ถือนั่นมาก็ตีทำมาเรื่อยตลอด
และส่วนใหญ่นี่มีใครมาสั่งมีดบ้างไหมครับมีคนกลุ่มไหนมามาสั่งซื้อบ้างครับ
สั่งกันทั่วเลย
ครับ
ผมยังเป็นหนี้เน็ตเป็นยี่สิบสิบด้วยมันส่งเน็ตด้วย
อ๋อเหรอครับ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับโอ้
นั่นแหละ
โหเยอะเลยนะฮะ
เยอะ
เพราะว่าปกติ
สั่งเป็นพันเล่มอ่ะ
โอ้โหเหรอครับ ก็ถือว่าโอ้โหมีงานเข้ามา
ก็เนี่ยเหล็กเหล็กที่ดีที่สุดในประเทศไทยคือเหล็กอันนี้
อย่างต่อเนื่อง ครับนี่เหล็กอะไรครับ
บาเลื่อย
เหล็กบาเลื่อย
บาเลื่อยเลื่อยเครื่องที่ตัดไม้เนี่ย อันเนี้ยดีที่สุด
อ๋อ ทำไมครับมันเหนียว
เพราะมันเหนียว พวกป่าไม้เขาจะเอาอย่างนี้ทำทั้งนั้นเลยเขาจะไม่เอาเหล็กอื่นเลยเขาจะหาเข้ามาเลย
แล้ว ครับ อ๋อ
เราก็มาตีถ้าเป็นเหล็กพวกบาเลื่อยของผมจะเป็นการลูกศรเพราะว่าเหล็กทุกชิ้นนั้นมันจะชุบชุบน้ำเนี่ยชุบไม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับฟังดูขั้นตอนต่างๆแล้วเดี๋ยวลองมาดูกันขั้นตอนการทำดีกว่าว่าตอนทำนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ลุงครับอันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนตัดเสียปลายนะ
อ๋อให้ปลายมันแหลมใช่ไหมครับ
ปลายมันแหลม
ก็หลังจากที่เราหลอมแล้วนะฮะก็ได้ส่วนปลายแบบนี้มาก็ต้องทุบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะคมเหรอครับ
ก็ทุบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ ใช้ได้
ครับ
จนกว่ามันจะเป็นตัวมีด
ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาซื้อมีดของคุณลุงอะครับเป็นลูกค้ากลุ่มไหนครับ
ลูกค้าที่มาซื้อทั่วเลยมาทำกันทั่ว
ครับ ทั่วไทยเลย
ทั่วเลย
นะหลังๆก็จะมีพวกออเดอร์ที่เป็นมีดหมอมีดพระ
อันนี้ออเดอร์นี่พวกนี้จะเยอะ
ครับ
อันนี้ก็ร้อยกว่า
แล้ว อ๋อแต่ผมเห็นเจ้าหน้าที่ห้วยขาแข้งแทบทุกคนเลยเขามักจะใช้มีดของคุณลุง
ครับนี่ก็สั่งไว้ไม่ได้ทำให้เลยเนี่ย
อ๋อเหรอครับทำไมครับทำไมต้องใช้มีดของคุณลุงอะครับ
นี่ก็สั่งไว้ เพราะว่ามีดช่างอื่นมันจะฟันพวกกระดูกกระดูกเลยไม่ได้
อ๋อเหรอครับ ตอนนี้ฟันได้
ฟันได้
ใช้คล่อง
เวลามันจะสั่งได้ตามตามที่มันต้องการด้วย
ครับ
คือจะต้องทำแบบมาเลยทำแบบมาแล้วก็
อ๋อ
มาให้ผมตีจะทำอย่างนั้น
ก็คือมันก็จะมีแบบที่เขาสามารถใช้ตามประโยชน์ใช้งานที่เขาต้องการได้
คือมีดเดินป่าก็เราก็ต้องรู้ว่าของเดินป่ามันก็ต้อง มาตรฐานหน่อย
ครับ
แล้วก็ทำตาม บอก ก็ลูกค้าว่า ให้ตัดกระดาษมาก็ได้แต่แบบไหน
อ๋อ
ก็จะทำตามแบบเลย
แบบไหนก็ได้เลย
แบบไหนก็ได้
ตีได้หมด
Divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder where it's so white as snow. Running through the field where all my tracks will be concealed, and there's nowhere to go. I said, hey, yeah, oh yeah. Tell my Lord now, hey, yeah, oh yeah. Tell my Lord.
และนี่นะครับก็เป็นหนึ่งในมีดที่เห็นบอกว่าคนมาขอซื้อเป็นหมื่นก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขายนะครับ อันนี้เป็นมีดอะไรครับ
เป็นมีดหลวงพ่อ
มีหลวงพ่อเหรอครับ มีรูปเสือด้วยนี่หมายความว่าไงครับ
โอ้วันเสาร์ห้า
ครับ
มีเสาร์ห้าปีเสือ
นอกจากนี้นะครับ ใครมาที่นี่เนี่ยยังได้บรรยากาศของเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ครับ
ผมเห็นคุณลุงเลี้ยงทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มี กระต่าย
กระต่าย
มั่งเต่ามั่งปลาตะภาพเลี้ยงทุกอย่างอ่ะ
เลี้ยงทุกอย่างเลยนะครับกบด้วยกุ้ง
กบ กบ กุ้งอึ่ง
ใช่ไหมฮะเป็ดด้วย <laughs> โอ้โห
เป็ด
เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะซื้อมีดตองหนึ่งของคุณลุงนะครับ ก็สามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ หรือว่ามาที่นี่ก็ได้
ครับ
มาสอบถามข้อมูลหรือว่ามาดูวิถีชีวิตหรือว่าภูมิปัญญาที่ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อของคุณลุงก็ได้นะครับ ลองดูที่เว็บไซต์ของคุณลุงครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อันนี้คืนนะฮะ ไม่เอาไปนะฮะกลัว ได้ชมมีดสวยๆกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับขอเอาใจคุณผู้ชมที่เป็นสุภาพสตรีกันบ้างดีกว่านะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมผ้าทอมือของจังหวัดอุทัยธานีครับ ซึ่งรับรองได้เลยนะครับว่าลายทอผ้าเนี่ยมีเอกลักษณ์และก็สวยงามแน่นอน